โอ้ยมื้อนี้มาเฮ็ดงานผู้เดียวเว้ยเฮ้ย บ่มีหมู่ให้ให้ของก็บ่ดี
เออ เอา เออพอลุง
ข้อยกำลังจมหาอยู่
จมยัง
โอ้ยเฮ็ดงานผู้เดียวก็เหงาเนาะเฮ้ย
โอ้ยเงายังคือหมูสุ่มเต็มเต็กอะไรยังมาอยู่กับเบียงนะมันนี่นะ
อันมาอยู่ภายในกระเบียง
เออ
เขาไล่ออกแล้วนู่นนี่นะ
เป็นบาวะ ค่อยหลา
โอลาเด้อ
เออเมื่อในเมื่อวันหยุดค่อย
เออเด้อ
เออให้ค่อยหยุดแน่ค่อยได้มีโอกาสเสียเงินเสียคำแน่
เออ
เอออยู่แต่แต่ค่อยเสียเวียกเสียงานแล้วก็
มาอยู่แผนกกระเบียงมื้อเนี่ย
เออ
โอ้ยกินฮอดตั้งแต่กี้เนาะแต่สิมีเหียนกระเบียงนะ
กิน บ่มีแล้ว
อย่าง ผู้สาวสมัยแต่กี้ก็ไปเลี้ยงสาว เหียนพื้นเป็นก็เหียนผู้สาวเก่าค่อยนะ
หรือ
เออ
เออยังสั่งว่า
แต่กินไปกีบกันยามกลางคืนก็
เออเออไปเล่นกันเนี่ยเนาะ
ไปเล่นกันเนาะ
เออไปซุ่มกัน
ก็นั่งกีบกันนะพุ่นนะ
ไป ไปซุ่มกันไปโลมกันเออเออ
เออ ผู้สาวกันนั่งอยู่เปิงแนวพ่อแม่เขาก็นอนอยู่ในห้องพอดี
เออ เข้าว่านะ
คอยกับผู้สาวก็นั่งกีบกันมัน
เออเออเออ
กีบกันไปกีบกันมาคือสิเป็นปวดเหี่ยว
เออ ผู้สาวนะ
อือช่วงกับบ่มีตะกี้นะ
เออ เออมันอยู่ไกลดีนะครับมืดปืดไต่ลงไปทางล่างยันงูเหี่ยวเขี้ยวข้อ
เออ ปวดเหี่ยวจะสิบอกกูบ่าวว่าจังได้ดี
เออ เออเออเห็นจังไดบ้าเนี่ย
ให้น้องเข้าไปเอาของในเฮียนจะข่าวก็เด้อซะ
เข้าว่านะเออ
เออ คือสิเป็นเฮียนพื้นเป็นมันมีปองเนาะ
เออเออมันมีปอง
ก็สิเหี่ยวลงปองนะเฮือนนะ
เออฮันนะบ่ว่ายักอายลงไปเด้เนาะไปนั่งกว่ำปองเนี่ย
เออ ความจะนี่นะ มันเหี่ยว
เออ
แนวแม่ยิงเหี่ยวมันก็สิหลงบ่เบิดดีแล้วนะเฮ้ยก็สิแหน่บ่ทึกปองปานใดนะ
เออเออ ฮันแน่มีปัญหา
อือ มันได้เหี่ยวบ่ทึกปองดีปานใดมันก็สิไล่มานำห้อง นำร้องเหียนมันบ่ลิดลิดลิดเหี่ยวอยู่ข้างในห้องนะมันเหี่ยวสิเลนออกมาหาก้อยข้างนอกห้องกว่าลิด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 ยับสนก้อยแล้วยานเหี่ยวต่ำผู้บ่าวเฝ้าเปิดประตูออกมา
เออเออ
ปีกปีกบ่ลิกต่ำตายมาซะ
เหี่ยวนะ
ไปตกใจไปเห็นยังสิสนกูว่ามันได้มันเหี่ยวก็จ้าไปนะ
ภาษายังจอนกะลาไว้เหี่ยว
ยันพื้นเป็น
โอ้ โอ้ยผู้สาวคอยแห้งขาก็ไปเล่นผู้สาวนะ
เออ
ผู้สาวคอยเหียนฝาก
หาย
สับฝาก เหียนฝาก
โอ้
เออ
หายถูกกว่าผู้สาวคอย ผู้สาวคอยเหียนเป็นผู้สาวเจ้าเหียนฟากเนอะ
เหียนฝากบัดนี้นางคุยกันนางเว้ากันนางโลมกันโอ้ยมือหันเดึกส้มกวนเด้อ
เออ เออ
นางเว้ากันแล้วต้มมักถั่วดินมาสู่ค่อยกินเลยนะ
แล้วยืงแล้วปะเนี่ย
ยึง ผู้สาวนะยึง
เออ
ยึงแล้วมันสิอดบ่ไหวแล้วบ่จักดอกอย่างว่าสอมเบิ่งนะ
เออเออ
เออแล้วเงืองขึ้นหน่อยนึง
เอ็นยังอ่ะ
แป๊ดหนึ่งต้น อยากอายคอย
เออ
บ่จักความประมาณหมาคอยอายบ้านน้องนั้นต้นเทีเดียวก็หันวัน เออหนือก็ว่าอย่างนี้นะเออ
เออเสียงดังแป๊ดกัน
เออ
หูเด้เนาะว่าตดก็จะดักจะคล้องแล้วเนาะ
เออฮันแนว ก็อีบ่มีความเว้านะอียักอายคอยนะ
บ้านน้องต้นเดียวเดียว
เออ อันบ้านน้องอันโต๊ดเทีเดียวก็ว่าหัน
<laughs>
ว่าดีหน่อยบ่โดน
เออ
บ่โดน
เป็นยังอ่ะ
แป๊ดอีกว่ะ
แยงแค่นี้
เออโต๊ดอีกแป๊ดอีก ถึงยิ้มถึงหัว <laughs> ค่อยก็ว่าในเว้ายังลี
เออ
อายหาหลังเทียก็ซ่องเทียก็
จะบ่เม่นยางตายบนมือ
<laughs> เออเม่นเท่ว่าเออเขาก็เลยจิกเอาไม้ลีกฟากให้แนว
เออ ไม่จี้เอาเป็นเหียนฟ้านะ
เออเอาน้อยว่าฮัลโหล
ไม่ยัง
เมื่อไปแกงขี้ว่า <laughs> ก็ไว้นะ ว่าให้ค่อย
ว่าจังได๋
อืมเป็นบาตีบาได้พาเอาไม้มาแกงต้นมาหันเข้ามานะ
เออเออ
ค่อยก็เลยวานคันต้นบ่ขี้ต้นฮัสเต็กนี่ค่อยว่าเฮ็ดนะ ขี้ยากให้ค่อยบ่เว้านำค่อยทาปั่นนี้
เออก็เลยบ่ได้กันจอย
บ่ได้กันซ้ำย้อนมันต้นบ่ขี้นะ
สิจำอดีตได้บ่ฮึ
เออแนว
จำอดีตได้ซื้อกระเบียงไปฝากแล้วเนี่ย
เออ เนาะ เอากระเบียงไปออกเอาไฟไม่ฟากไม่ลีกออก
หรือหิมซะ
ปูกระเบียงให้มาเบิ่งเอาโหมปูนี้
เฮาบ่ฮักกันย้อนเจ้าเหียนพื้นฟ้ากันเนาะ
อืม เออค่อย
คันเจ้าเหียนพื้นกระเบียงฮักกันแล้ว
เขาหากันแล้วแต่ว่าคันว่าคันเป็นพื้นกระเบียงนี่คนนึกสภาพมันมันบ่ดังแปดเด้อ
จะดัง
มันได้ดังปาด
เจ้าไปได้นี่เจ้าไปได้มื้อนี้
ค่อยว่ายังมาสวนจะไปกินข้าวสวย
เอาแนวให้แนวแนวหิว
กินข้าวแล้วเออ
บ่มีหมู่กิน
พักเที่ยงไปค่อยพาไปกินข้าว <laughs> ดังปาดหรือต้น